ผลงานของบาร์เซโลนาซีซั่นนี้แน่นอนครับ เป็นผลงานที่ได้รับคำชมมาตั้งแต่ชาบี เอร์นันเดสในการปลุกปั้นมากลุ่มดาวรุ่งที่เติบโตขึ้นมากลายเป็นกำลังหลักกำลังสำคัญของทีม ซึ่งถ้าจะชี้วัดไปที่หนึ่งในบุคคลที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในแนวรับ คนนั้นก็คือโรนัลด์ อาราโคครับ การเปิดตัวในช่วงตรงนั้นเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นฝันร้ายเลยครับเขาลงไปเป็นตัวสำรองนะฮะแล้วก็ลงเล่นในช่วงท้ายเกม และต้องดวลกับชิชาริโต้นะฮะแต่อยู่ในสนามไม่กี่นาทีครับ ก็โชว์ความผิดพลาดเฟอะฟ้าออกมา ถึงขั้นโดนใบแดงออกจากสนามครับ มันจึงทำให้เขาแทบไม่เหลือโอกาสในการผลักดันตัวเองขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ และมันเป็นแบบนั้นอยู่เกือบๆ2ฤดูกาลเลยครับ จากความผิดพลาดในเกมแรก
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับ กับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ เหมือนเช่นเคยครับเข้ามาแล้วฝากไว้ก่อนเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ให้กับ Main Stand Thailand ครับ แล้วก็ตอนนี้เราเปิดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นช่องทางในการสนับสนุนโดยตรงให้กับช่องของเรานะครับ ขอบคุณมากๆครับ ผลงานของบาร์เซโลนาซีซั่นนี้แน่นอนครับเป็นผลงานที่ได้รับคำชมมาตั้งแต่ชาบี เอร์นันเดสในการปลุกปั้นมากลุ่มดาวรุ่งที่เติบโตขึ้นมากลายเป็นกำลังหลักกำลังสำคัญของทีม และไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะในเกมรุกนะครับ เกมรับก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างเหนียวแน่นมากๆครับเพราะเขากลายเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลาลิก้าของสเปน ซึ่งถ้าจะชี้วัดไปที่หนึ่งในบุคคลที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในแนวรับ คนนั้นก็คือโรนัลด์ อาราโคครับ ปราการหลังวัย 24 ปีครับทีมชาติอุรุกวัยยกระดับตัวเองขึ้นมากลายเป็นกำแพงปราการหลังที่แบบว่าเหนียวแน่นกลายเป็นความหวังสูงสุดในแนวรับของบาร์เซโลนาได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆครับ ทั้งๆที่จุดเริ่มต้นนะครับมาด้วยความทุลักทุเลอย่างมาก และแทบจะมองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลย การต่อสู้ของเขาเป็นอย่างไรบ้าง มันหนักหน่วงขนาดไหนกว่าที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักให้กับสโมสรอันยิ่งใหญ่อย่างบาร์เซโลนาติดตามชีวิตของโรนัลด์ อาราโคที่นี่พร้อมๆกันครับ โรนัลด์ อาราโคเกิดที่เมืองริเวราครับ ซึ่งอยู่ชายแดนระหว่างอุรุกวัยกับบราซิลนะฮะ แล้วก็เติบโตมาในครอบครัว ชนชั้นกลางครับ ไม่ได้ลำบากยากแค้นอะไรมากมาย คุณพ่อของเขาเนี่ยรับราชการนะครับ เป็นเจ้าที่กรมป่าไม้ ซึ่งถือว่าดูแลครอบครัวได้อย่างสบายๆแหละนะครับ ส่วนคุณแม่ก็รับหน้าที่เป็นแม่บ้านรวมถึง มี งานอาชีพเสริมในการทำเบเกอรี่ครับอบขนมเค้กไปขายเป็นรายได้เพิ่มเติมเอามาเลี้ยงดูครอบครัวอาราโคเนี่ยเป็นพี่ชายคนโตครับจากทั้งหมดพี่น้อง3คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพอจะคาดเดาได้ครับว่าในฐานะของการเป็นพี่ชายคนโตเนี่ยก็มักจะ เต็มไปด้วยความหวังจากคุณพ่อคุณแม่ครับตามวิถีของมนุษย์ปกติทั่วๆไปครับอยากจะให้ประสบความสำเร็จในชีวิตร่ำเรียนสูงๆได้งานการที่มั่นคงนะครับซึ่งก็วางแผนเป็นแบบนั้นครับเขาถูกส่งตัวเข้าสู่โรงเรียนประจำเนี่ยตั้งแต่อายุ6ขวบเพื่อจะได้โอกาสทางการศึกษาที่มันเข้มข้นขึ้นนะครับแต่ปรากฏว่าการไปอยู่ที่นั่นแหละครับมันเลยทำให้สิ่งที่มันเพิ่มเติมมาก็คืออิสระนะฮะแล้วเขาก็เริ่ม หลงไหลกับสิ่งอื่นที่ไม่ใช่แค่เรื่องของการศึกษา นั่นก็คือฟุตบอลครับแล้วมันก็ค่อยๆหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆนะครับจากที่เคยเป็นเด็กเรียนดีนะฮะ กลายมาเป็นเด็กที่บ้าบอล บางครั้งก็ไม่ได้เข้าคลาสเรียนบ้างโดดเรียนไปเตะฟุตบอลผลงานการเรียนก็ลดระดับลงเรื่อยๆแม้กระทั่งไปถึงเรื่องของการเล่นเกมฮะก็เกมฟุตบอลอย่าง เต็มที่ทั้งฟีฟ่าทั้งเปสได้หมดเลยซึ่งมองอีกมุมนึงมันก็เป็นความกังวลใจแล้วกันครับของครอบครัวโดยเฉพาะคุณพ่อนะครับ ที่คาดหวังว่าอยากจะให้โรนัลด์ อาราโคนั้นเดินตามเส้นทางของการเติบโตขึ้นไป ทำงานที่มีความมั่นคงได้รับเงินเดือนสูงๆอะไรก็ว่าไปแต่ดูแล้วเอ๊ะทำไมลูกชายหันเหไปทางฟุตบอลเยอะเกินไปนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือคุณแม่เนี่ยแหละครับด้วยความที่เคยทำงานอดิเรกเนี่ยนะครับทำเบเกอรี่อบขนมทำขนมเค้ก ไปขายครับไปออกร้านที่โรงเรียนของโรนัลด์ อาราโค ก็ได้เห็นครับว่า เอ้ยลูกของเรามันก็เตะฟุตบอลเก่งเหมือนกันนะพอจะมีแววอยู่บ้างแล้วด้วยความเป็นแม่นะฮะได้ใกล้ชิดกับลูกชายมากกว่าเพราะคุณพ่อเนี่ยทำงานนอกบ้านใช่ไหมฮะกว่าจะกลับมาก็ค่ำมืดดึกดื่นก็ได้คุณแม่เนี่ยแหละครับที่คอยเจรจาคอยพูดคุยกับคุณพ่อว่า จริงๆแล้วลูกชายของเรามันก็ไม่ได้ว่าเลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ที่สำคัญคือเล่นฟุตบอลเก่งด้วย มีอนาคตด้วย เราลองแบบ สนับสนุนไหมนะฮะหรือลองเปลี่ยนเวกันหน่อยไหมผลักดันให้ลูกนั้นไปเดินอยู่บนเส้นทางของการเป็นฟุตบอลให้มันชัดเจนมากขึ้นจนแรงโน้มน้าวจากคุณแม่เป็นผลครับ สุดท้ายนะฮะโรนัลด์ อาราโคก็ได้เข้าไปอยู่ในอะคาเดมี่ของสโมสรอุราคานซึ่งเป็นทีมในละแวกบ้านเกิดของเขานั่นแหละครับนั่นคือจุดเริ่มต้นเลยครับถึงแม้ว่าจะใช้ชีวิตอยู่ใน เขตชายแดนระหว่างอุรุกวัยกับบราซิลครับและได้รับอิทธิพล หลายอย่างจากทางบราซิลแม้กระทั่งภาษาที่พูดคุยกัน ในครอบครัวนะครับโรนัลด์บอกว่าใช้ภาษาโปรตุเกส ก็คือเป็นภาษาสแลงนะครับเป็นถ้าเป็นบ้านเราก็อาจจะแบบมีสำเนียงทองแดงหน่อยระหว่างโปรตุเกสกับสเปนแล้วก็ติดตามข่าวสารดูรายการทีวีดูฟุตบอลของบราซิลเป็นหลักแม้กระทั่งเรื่องของอาหารการกินก็ชื่นชอบวัฒนธรรมการกินของบราซิลมากกว่า ยกเว้นอยู่เรื่องเดียวครับ คือเรื่องฟุตบอล เพราะโรนัลเติบโตขึ้นมาด้วยความหวังก็คือจะต้องเล่นให้กับทีมชาติอุรุกวัยเท่านั้น และเขาก็ค่อยๆเบ่งบานขึ้นมานะครับในชุดอะคาเดมี่ของอุราคานนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่ามันก็ต้องฝ่าฟันกันหน่อย จากแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะฮะตำแหน่งของเขาเนี่ยคือยืน เป็นตัวรุกนะฮะเป็นกองหน้าตัวต่ำประมาณนั้นก็ได้ครับ แต่พอฝึกซ้อมไปเรื่อยครับ มันไม่ค่อยเห็นพัฒนาการเท่าไหร่รูปร่างสูงใหญ่ดูเก้งก้าง จับบอลจ่ายบอลหลายครั้งก็ผิดพลาดมากกว่าเข้าเป้า ที่สำคัญคือต้องแบกรับในเรื่องของการสร้างสรรค์เกมรุกจากกลางขึ้นไปหน้า มันก็เลยดูไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ครับ จนทำให้ทางสตาฟโค้ชนะฮะปรับเปลี่ยนครับ เปลี่ยนจากเป็นตัวรุก มาเป็นตัวรับเลย ถอยมายืนเซนเตอร์ฮาฟเป็นกองหลังดีกว่า ด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่ และด้วยคุณสมบัติอีกอย่างก็คือความเร็วครับ เขาเป็นนักเตะตัวรุกที่มีความเร็วอยู่แล้ว แต่ถ้าถอยมาเล่นกองหลัง การที่คุณเป็นกองหลังที่มีความเร็ว มันก็จะเป็นหนึ่งในข้อได้เปรียบ ไม่ต้องกังวลมากตอนที่มีบอลอยู่กับตัว หรือต้องคิดในเรื่องของการสร้างสรรค์ไม่ต้องครับ ใช้ความเร็วตรงนั้นครับไปถึงจุดที่ป้องกันให้เร็วที่สุด แล้วก็สกัดทำให้ได้ ได้บอลกลับมาแล้วคืนต่อให้กับแนวรุกด้านบนจะเป็นกองกลางกองหน้าแล้วแต่ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตรงนี้แหละครับ มันเลยทำให้ อาราโคนั้นพลิกบทบาทตัวเองกลายมาเป็นกองหลังเซนเตอร์ฮาฟและยกระดับเส้นทางตัวเองนั้นได้ดีมากขึ้น เขาได้รับการคัดเลือกสู่อะคาเดมี่ของเรนติสตาร์สซึ่งเป็นทีมอยู่ในเมืองหลวงของประเทศนะครับ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นน่ะจะอกหักจากการไปคัดเลือกที่สโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเปนยารอก็ตาม เจ้าตัวเคยเล่าในช่วงเวลาตรงนั้นนะครับว่าต้องเปลี่ยนจากการเล่นตัวรุกมาเป็นกองหลังเซนเตอร์แบ็กนะครับเขาเปิดเผยผ่านทางเดอะการ์เดียนครับสื่อดังของอังกฤษ บอกว่าตอนแรกเนี่ยไอดอลขวัญใจของเขาเนี่ยคือโรนัลดินโญ่ครับโอ้โหอยากจะเล่นแพรวๆแบบ โรนัลดินโญ่แต่พอต้องถอยมาเล่นกองหลังเนี่ยคราวนี้เปลี่ยนครับต้องหันไปดูการเล่นของกาเลสปูโยริโอเฟอร์ดินานด์จอร์โจคิเอรินีหรือแม้กระทั่งเลโอนาร์โดโบโนชีกลับกลายเป็นแบบนั้น แต่มันก็ทำให้เขานั้นพัฒนาขึ้นจริงๆครับเขากลายเป็นกองหลังดาวรุ่งที่ถูกจับตามองครับครบเครื่อง รูปร่างดี สูง มีความเร็ว แข็งแกร่งตามวัย แล้วก็เติบโตในการลงเล่นมากขึ้น จนปี 2016 นะครับในวัย 17 ปี เขาได้ประเดิมสนามในเกมฟุตบอลอาชีพครั้งแรก ในการเจอกับชาโกเรโบครับซึ่งเป็นลีกระดับรองของอุรุกวัยนะฮะก่อนที่ซีซั่นถัดมาครับทีมในลีกสูงสุด นั่นก็คือคลับแอตเลติโกบอสตันริเวอร์ครับจะดึงตัวเขาไปร่วมทีม พร้อมผลักดันเต็มที่ครับ แล้วก็ให้โอกาสเขากลายเป็นตัวจริงของทีม ในลีกสูงสุดของอุรุกวัย บนวัยเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นครับ และเขาก็ได้โอกาสจริงๆครับ ลงเล่นไปถึง 27 แมตช์ด้วยวิธีการที่แข็งแกร่งดุดัน และเด็ดขาดนั่นแหละครับเรียกได้ว่าข้างหน้าจะบุกยังไงก็ตามแต่ข้างหลังเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวเคลียร์ให้ เพราะไม่ว่าจะโดนสวนกลับมาตรงพื้นที่ตรงไหนนะครับอาราโคก็สามารถรุดเข้าไปถึงที่เกิดเหตุได้เร็ว cover ได้ดีมากๆ จนทำให้ บอสตันริเวอร์เนี่ยนะฮะจบอันดับ 5 ของตาราง เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับและในปีนั้นแหละครับที่เริ่มมีแมวมองจากลีกของยุโรปนั้นเข้ามา ซึ่งทีมนั้นก็คือบาร์เซโลนาครับพร้อมกับดีลลงตัวก็คือ 1.7 ล้านยูโรครับบวกออปชั่นเพิ่มเติมก็จะกลายเป็น 3.5 ล้านยูโรและสัญญาล่วงหน้าครับเพื่อให้อาราโคนั้นได้ปรับตัวก่อน โดยให้ต้นสังกัดเก่าก็คือบอสตันริเวอร์เนี่ยใช้งานต่ออีก1ปีครับก่อนที่จะย้ายไปสู่แคมป์ลามาเซียในทีมชุดเยาวชนเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับถึงแม้ว่าเป็นจุดที่บาร์เซโลนาเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในแนวรับมีนักเตะหน้าใหม่หลายคนเติบโตขึ้นมาหรือย้ายเข้ามานะฮะ ในยุคนั้นก็จะเป็น2นักเตะจากฝรั่งเศสครับซามูเอล อุมติตี้และเครมองลองเล่หรือแม้กระทั่งบรรดาเด็กดาวรุ่งครับที่ย้ายมาในช่วงเวลาใกล้เคียงกันครับอย่างชองแกลกโตดิโบแล้วก็เยสันมูริโยนั่นหมายความว่าการต่อสู้เพื่อจะผลักดันตัวเองขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ มันก็ยากลำบากครับ และหลายๆครั้งก็จะเป็นเพื่อนคนอื่นๆที่ได้รับโอกาสก่อนเขาด้วยซ้ำไปมันยากมากครับอาราโคเคยเล่าให้ฟังบอกว่าเขาจะไม่เคยลืมครับในวินาทีที่เซ็นสัญญากับบาร์เซโลนา วาดฝันในหัวแบบโอ้โหสวยงามมากๆครับจะต้องเป็นก้าวยิ่งใหญ่ต้องผลักดันตัวเองสู่ทีมชุดใหญ่อยากจะเป็น 25 คนแรกในทีมชุดใหญ่ให้ได้แต่สุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้นครับโอกาสน้อยมากต่อให้เขาพยายามฝึกฝน พยายามพิสูจน์ตัวเองขนาดไหนก็เป็นคนอื่นที่ได้รับโอกาสก่อนเขาและมันก็วนลูปแบบนั้นครับพื้นที่ของเขาจึงมีแค่ลงเล่นในทีมบาร์เซโลนาเบก็คือทีมสำรอง จนต้องรอถึงตุลาคม 2018 ครับเป็นเกมประเดิมสนามชุดใหญ่นัดแรกเจอกับเซบีย่าแล้วหน้าที่ของอาราโคก็คือลงไปประกบฮาเวียร์ เอร์นันเดส ชิชาริโตครับซึ่งตอนนั้นเล่นให้กับเซบีย่าอยู่เพียงแต่ว่าการเปิดตัวในช่วงตรงนั้นเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นฝันร้ายเลยครับเขาลงไปเป็นตัวสำรองนะฮะแล้วก็ลงเล่นในช่วงท้ายเกมและต้องดวลกับชิชาริโต้นะฮะแต่อยู่ในสนามไม่กี่นาทีครับ ก็โชว์ความผิดพลาดเฟอะฟ้าออกมา ถึงขั้นโดนใบแดงออกจากสนามครับเรียกได้ว่าเหมือนแสงพลุที่สว่างวาบขึ้นมาแล้วหายไปเลยครับมันจึงทำให้เขาแทบไม่เหลือโอกาสในการผลักดันตัวเองขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่และมันเป็นแบบนั้นอยู่เกือบๆ2ฤดูกาลเลยครับจากความผิดพลาดในเกมแรกจนกระทั่งเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งครับการเข้ามาของโรนัลด์คูมันครับในฤดูกาล 2020-21 สิ่งที่คูมันประทับใจก็คือเขาบอกว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีอนาคตสดใสแน่นอนแข็งแกร่ง สปีดดีแล้วก็อยากจะปลุกปั้นมากดูแล้วมันมีอนาคตมีศักยภาพเพียงพอในการผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่และถ้าเขาไม่หยุดพัฒนาตัวเองแล้วก็เขาจะมีโอกาสที่ดีๆในการลงเล่นให้กับบาร์เซโลนาแน่นอนและที่สำคัญครับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมก็คือเขาได้ รับเสื้อหมายเลข 4 ครับเหมือนเป็นตัวแทนของหนึ่งในทีมชุดใหญ่นะฮะมีรายชื่ออยู่ใน 25 คนแรกจากเด็กดาวรุ่งที่ประเดิมสนามได้อย่างฝันร้ายและแทบไม่ได้ถูกเรียกใช้งานเลยเกือบ2ซีซั่นครับ มันเหมือนฟ้าเปิดเลยครับบวกกับสถานการณ์แนวรับของบาร์ซ่าในยุคนั้นมันก็ลดระดับลงอีกครับอ่อนปวกเปียกเหลือเกินจึงเป็นโอกาสของอาราโคนั่นแหละครับที่ถูกเรียกตัวขึ้นมา แม้ว่าผลงานโดยรวมของทีมนะครับมันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าสร้าง Impact อะไรมากมาย เพราะสุดท้ายแล้วบาร์ซ่าก็ยัง ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวกลางตารางเท่านั้นแต่การได้โอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องนั่นแหละครับมันเป็นช่วงของการแบบว่าพัฒนาตัวเองจริงๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์เรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็แก้ไขปรับปรุงเราจึงเห็นอาราโคนั้นกลายเป็นตัวหลักอย่างชัดเจนมากขึ้นจนเข้าสู่ถึงยุคของชาบีเอนันเดสครับนั่นคือแทบจะเป็นชื่อแรกๆด้วยซ้ำครับในแนวรับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดไม่มีอาการบาดเจ็บไม่มี บทลงโทษติดโทษแบนนะครับอาราโคจะได้เป็นตัวจริงอยู่เสมอแฟนบอลเริ่มโอเคแล้วครับเริ่ม happy มีความสุขกับการที่มีกองหลังตัวหลักแบบนี้หลายคนนำไปเปรียบเทียบกับเกราปิเก้นะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานกองหลังของบาร์เซโลนามีความดุดันมีความหนักหน่วงเพียงแต่ว่าถ้ามองถึงความรับผิดชอบนะฮะหรือบทบาทณเวลานั้นน่ะ ก็ต้องยอมรับว่าอาราโคนั้นมีงานยากกว่าปิเก้แน่ๆปิเก้เข้ามาในยุคที่สโมสรรุ่งเรืองครับ ได้เล่นคู่กับกองหลังกัปตันทีมอย่างเกรสปูโย ได้รับการถ่ายทอดได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแต่อาราโคเนี่ยเข้ามาในยุคที่บาร์เซโลนานั้นกำลัง งอนแง่นงอนแง่นทั้งสถานการณ์ในสนามและนอกสนามที่สำคัญนะครับในช่วงแรกที่เขาลงเล่นอย่างต่อเนื่องเนี่ยคู่ขาของเขาก็คือเกราร์ด ปิเก้นี่แหละครับซึ่งถูกจับโยงว่าเฮ้ยเล่นคล้ายๆกันประเด็นนี้เนี่ยนะฮะอาราโคเคยบอกว่าจริงๆแล้วเขาถูกโยงไปเปรียบเทียบกับนักเตะกองหลังหลายคนครับด้วยสไตล์การเล่นนะฮะแต่หนึ่งคนที่เขารู้สึกชื่นชมก็คือเกราร์ด ปิเก้นั่นแหละครับคนที่เขาเล่นร่วมด้วยกันเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เขาต้องพัฒนาให้ดีขึ้นถ้าอยากจะประสบความสำเร็จอย่างเกราร์ด ปิเก้ก็คือ การยืนตำแหน่งครับ โอเคความเร็ว ร่างกายดีแข็งแกร่งปะทะดุดันแม่นยำแต่อีกอย่างคือ ประสบการณ์ในการยืนตำแหน่งซึ่งปิเก้ช่วยสนับสนุนอย่างดีมากๆและเขาก็พัฒนาในส่วนนี้ขึ้นมาเรื่อยๆส่วนปิเก้ก็ชมกลับเหมือนกันครับบอกว่าเราเขายังมีอนาคตสดใสอีกเยอะมากครับเด็กคนนี้มีมันสมองการเล่นที่ยอดเยี่ยมเขาโมงเก่งกว่าผมอีกการเปลี่ยนจากเกมรับเป็นรุกก็ถือว่ายอดเยี่ยมเด็กคนนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญแน่นอนเขาเติบโตขึ้นมาอย่างที่ควรจะต้องเป็นด้วยศักยภาพของเขานี่แหละปราการหลังที่คู่ควรกับสโมสรของเราอย่างบาร์เซโลนาและเขาสามารถจะยืนระยะให้กับบาร์ซ่าเนี่ยอีกยาวเลยครับ นับ10ปี15ปีด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าถ้าผลงานโดยรวมมันก็ยัง ไม่ได้ถึงขั้นว่าสร้าง Impact ให้กับบาร์ซ่าขนาดนั้นหรอกครับต่อให้อาราโคจะกลายเป็นตัวหลักแล้วเป็นกองหลังเป็นปราการหลังคนสำคัญแต่ผลงานของทีมก็ยังงอนแง่นอยู่ ตกรอบแบ่งกลุ่มยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตกรอบยูโรปาลีกอีกแล้วก็ตามหลังเรอัลมาดริดเจ้าของแชมป์ลาลีกาแบบไม่เห็นฝุ่นนั่นคือเรื่องราวที่ผ่านไปครับจนมาถึงซีซั่นนี้แหละครับ 2022-23 ก่อนเริ่มฤดูกาลนะครับเราคงไม่ได้คาดคิดว่าบาร์ซ่าจะเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกหรืออาราโคจะแจ้งเกิด ได้อย่างเต็มตัวเพราะผลงานในช่วง 3-4 ปีหลังที่ผ่านมามันก็ยังมีขึ้นมีลงขาดความสม่ำเสมอครับที่สำคัญคืออาราโคต้องขึ้นมาเป็นตัวหลักอย่างจริงจังและ เป็นนายใหญ่ในแผงรับจริงๆแล้วจะรับมือกับแรงกดดันได้หรือเปล่าหรือแรงคาดหวังจากแฟนบอลรวมถึงสื่อมวลชนแต่ณปัจจุบันเขาพิสูจน์ได้เห็นแล้วครับ ว่าเขามีความสำคัญขนาดไหนและเรื่องราวที่ผ่านมามันก็เป็นแค่ฝันร้ายเท่านั้นแม้ว่าฟุตบอลทั่วยุโรปอาจจะเหมือนเดิมนะครับยังไปไม่ถึงฝั่งฝันตกรอบในแชมเปี้ยนส์ลีกมาเล่นในยูโรปาลีกก็แพ้ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกแต่กับเกมลีกนั้นคนละเรื่องเลยครับเขากลายเป็นกำลังสำคัญในการควบคุมเกมจากแนวรับและสร้างความเชื่อมั่นให้กับบรรดาเพื่อนร่วมทีมแม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่บาดเจ็บคนขาหนีบแล้วก็ต้องพักไปถึง2เดือนนะครับแต่ทุกครั้งที่เขาลงสนามครับอาราโคคือที่พึ่งของทีมจริงๆครับกลายเป็นส่วนสำคัญครับที่สร้างสถิติไม่เสียประตูยาวนาน7เกมติดต่อกันและยังคอยเป็นพี่ใหญ่ครับดูแลเพื่อนร่วมทีมหรือนักเตะใหม่ๆที่ย้ายเข้ามา ร่วมเล่นกับเขาชูสกุนเดอันเดรียสคริสเตนเซนหรือในเกมใหญ่ๆครับอาจอย่างเช่นแม้ว่าจะตกรอบยูโรปาลีกที่แพ้ต่อแมนยูไนเต็ดนะฮะถ้าวัดกันผลงานเป็นรายบุคคลอาราโคก็ยังโดดเด่นมากที่สุดในทีมหรือในเกมที่ชนะเรอัลมาดริดครับ ในการต่อยอดไปถึงการลุ้นแชมป์นะฮะอาจจะมีช็อตที่เขาโชคร้ายทำเข้าประตูตัวเองนะครับแต่ในรายละเอียดทั้งหมดครับสามารถจัดการแนวรุกของมาดริดได้อย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นวินิซิอุส จูเนียร์หรือตัวรุกเพิ่มเติมอย่างเฟเดบาเบเดเรียกได้ว่าการเดินทางของเด็กรุกวัยคนนี้ครับฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะพอสมควรและอยู่ภายใต้แรงกดดันเยอะแยะมากมายครับ แต่พอได้โอกาส อย่างสม่ำเสมอ เพิ่มเติมไปเรื่อย เขาก็สามารถยกระดับตัวเองขึ้นมาได้จริงๆครับเกมรุกทำให้คุณชนะแต่เกมรับจะทำให้คุณเป็นแชมป์ โขดคำพูดตรงนี้ยังคงเป็นตำนานอยู่เหมือนเดิมและที่น่าสนใจคือมันยังมีเส้นทางต่อยอดเพิ่มเติมครับกับอายุเพียงแค่24 ปีทั้งในระดับสโมสรหรือในทีมชาติครับที่รุกไวอยู่ในช่วงของการผลัดเปลี่ยนผลัดใบถ่ายเลือดซึ่งผลงานในศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ผ่านมาอาจจะน่าผิดหวังครับเพราะว่าตกรอบแรกแต่กลุ่มเด็กเหล่านี้แหละครับหนึ่งในนั้นก็คือโรนัลด์ อาราโคจะกลายเป็นความหวังใหม่ให้กับทีมชาติอุรุกวัยติดตามเส้นทางการต่อสู้ของเขาต่อไปครับว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนแต่ที่แน่นะตอนนี้เขากลายเป็นขวัญใจ ของสาวกบาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้วครับเขียนยังไงบ้างกับกองหลังยุคใหม่คนนี้นะครับลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับแล้วก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับแล้วก็มีฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเรานะครับสามารถสนับสนุนโดยตรงให้กับ Main Stand Thailand ครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ